สวัสดีค่ะ สวัสดีดนตรีสีสันนะคะ ดีเจกุ้งชวิสาค่ะ FM 98.75 MHz ดนตรีสีสัน Modern 98.75 เพลงดี 24 ชั่วโมงนะคะ พบกับกุ้งที่ดนตรีสีสันคลื่นนี้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาค่ะ Friend Feel Good กุ้งจะสร้างความรู้สึก Feel Good และมองบวกให้กับคุณๆนะคะ พร้อมด้วยกาแฟแก้วโปรด ที่จะทำให้เรามีความสุขเสมอนะคะ ส่งคุณผู้ฟังถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัย แล้วก็เริ่มต้นกับการทำงานอย่างมีความสุขด้วยกันนะคะ Friend Feel Good ค่ะ ดนตรีสีสัน Modern 9875 นะคะ ดนตรีสีสัน เพราะเราเพื่อนกัน อยู่คู่กับคนเชียงใหม่มากว่า 30 ปีค่ะ
สวัสดีดนตรีสีสันค่ะดีเจไก่เยาวนาอาทิตยธรรม 98.75 เพราะเราเพื่อนกันนะคะ 11 โมงถึงบ่ายโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะติดตามกันได้ จริงๆแล้วมีหลากหลายช่วงดีเจนะคะ ติดตามได้ทั้งคลื่นที่ 98.75 เราจะเป็นเพื่อนคุณผู้ฟัง ส่งกำลังใจส่งเพลงเพราะๆมาเป็นเพื่อนให้คุณได้มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขตลอดเกือบ 30 ปีของดนตรีสีสันค่ะ เรายินดีที่จะส่งพลังใจและความสุขต่างๆ เหล่านี้ให้กับคุณเสมอนะคะ ติดตามพวกเราที่เป็นมากกว่าวิทยุ ผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณา และดนตรีสีสัน 98.75 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดีเจพี่จุ๋มนะคะ ทุกๆวันจันทร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ กับรายการบ้านดี Property นะคะ มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกัน คู่ชาวเชียงใหม่มากว่า 30 ปี โมเดิร์น 98.75 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนิออร่าพาวเวอร์นะคะ ใครอยากรู้เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องออร่าทำให้ออร่าเปล่งประกายฉายแสงออกมา สามารถติดตามได้ในครูนิออร่าพาวเวอร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงทุกวันศุกร์นะคะ ติดตามรับฟังได้ในโมเดิร์น 9875 ดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกันคู่เชียงใหม่กว่า 30 ปี
สวัสดีค่ะดีเจจ้าโอค่ะ พบกับดีเจจ้าโอได้นะคะ ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์บ่าย2โมงถึง5โมงเย็นที่ดนตรีสีสันโมเดิร์น 9875 เพลงดี 24 ชั่วโมงนะคะเจอกันได้ สาระไม่มีมีแต่ความน่ารักค่ะ ดนตรีสีสันเพราะเราคู่กันคู่ชาวเชียงใหม่กว่า 30 ปี
สวัสดีค่ะดีเจมอนนี่ค่ะ ดนตรีสีสันโมเดิร์น 98.5 เพลงดี 24 ชั่วโมงนะคะ จัดรายการทุกๆวันพุธเวลาบ่าย2ถึง5โมงเย็น 1 อาทิตย์มา 1 วันเท่านั้นค่ะ สาระดีๆ ไม่ค่อยมีหน้าตาดีไปวันๆนะคะ ดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกันอยู่คู่ชาวเชียงใหม่กว่า 30 ปีแล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจสโมพลอยพิมพาดนตรีสีสันโมเดิร์น9875 เพลงดี 24 ชั่วโมงนะคะสโมดูแลคุณผู้ฟังกันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม เป็นประจำทุกวันที่เราจะส่งคุณผู้ฟังกันกลับบ้านพร้อมกับข้อมูลสาระดีๆนะคะ ในตอนเย็นๆกันแบบนี้ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกันคู่ชาวเชียงใหม่กว่า 30 ปี
สวัสดีค่ะดีเจปิงปิงนะคะ จากคลื่นวิทยุโมเดิร์น 98.75 ดนตรีสีสันเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามฟังเพลงเพราะๆนะคะ รวมถึงข่าวสารที่น่าสนใจกับดีเจปิงปิงนะคะ ได้ตลอดทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงวันกับทางโมเดิร์น 98.75 ค่ะ วันนี้นะคะกับดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกันอยู่คู่ชาวเชียงใหม่มากว่า 30 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจหมอจอยค่ะ แพทย์หญิงธิดาวัฒนพันพิทักษ์ค่ะ ดนตรีสีสันโมเดิร์น 9875 เพลงดี 24 ชั่วโมงค่ะ มาพบกับจอยได้นะในช่วง Good Health Good Life ค่ะ by ดรธิดา ทุกวันเสาร์เวลาดีๆ บ่ายโมงจนถึงบ่าย3เลยค่ะ จอยจะนำสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวข้องกับสุขภาพค่ะ ที่อัปเดต in trend ในปัจจุบันพร้อมกับเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังทุกคนทุกสัปดาห์เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ดนตรีสีสันเพราะเราเพื่อนกันคู่ชาวเชียงใหม่กว่า 30 ปีค่ะ บ๊ายบาย
Dontree Season ลิสคุณภาพสู่งานโฆษณา ดนตรีสีสัน